ทักทายยามบ่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็อันยายดีก็ออกมานาคือเก่าละจ้า ออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งทา ก็เลยแวะเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องก่อน เป็นจั่งใดทางพู้นฝนตกบ่พี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าฝนดีคือทางบ้านข่อยบ่ บ้านข่อยตกดีดีท่วมเข้าพุ่นเด้พี่น้อง บ้านยายดีท่วมไปหมดท่วมซุคน เขาเจ้าหว่านข้าวใหม่ก็ท่วม หัวแต่หว่านข้าวท่วมบ่เห็นหยัง สิคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เฮ็ดนาหว่านข้าวสองรอบสามรอบพี่น้อง ยายดีก็เลยออกมาเบิ่งน้ำอยู่นา เบิ่งเบิ่งว่าอั่น หมู่บ้านนี่มาเป่งไว้อะพี่น้อง ยุงก็หลายหลายเด้พี่น้อง เป่งน้ำออก ว่ามันบกไป ก็เลยสิมาปิดท่อพี่น้อง มื้อนี้บ่ตก มื้อนี้ก็ทรงเป็นแดดๆ ก็สิบ่ตกดอกข่อยว่าพี่น้อง ก็เลยมานั่งแวะอยู่นี่ล่ะ อยู่กระท่อมน้อยนี่ล่ะ ถามข่าวพี่น้องก่อน ทักทายพี่น้องก่อน ทักทายแล้วก็สิลงไปทงไปทา พอดีได้หน่อไม้มาก็เลยมานั่งเผาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เผาหน่อไม้ไว้ ได้โอกาส ก็เลยมานั่งแวะทักทายก่อน เฮ็ดคลิปไปพี่น้อง อันเนี้ยเมื่อคืนนี่การรับชมของข่อยตื่นขึ้นมานี่รับ การรับชมของข่อยนะพี่น้องลดลง จากสามหมื่นสี่บ่ไปไสจักเที่ยการรับชมของข่อยพี่น้อง เฟซบุ๊ก ข่อยถูกอันจำกัดพี่น้อง แต่ว่าการสร้างรายได้ข่อยยังเปิดใช้ได้อยู่ ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดให้ข่อยตอนใด ข่อยก็ส่งงานเด้พี่น้อง ส่งงานต่อต่อไป เพิ่นจำกัดข่อยบ่แม่น สิงหา สิงหานี่ก็สิครบปีเด้อพี่น้อง จักเพิ่นสิปล่อยหรือบ่ปล่อย ฟังอั่นมีคนเป็นคือข่อย ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เจ็ดเดือน เพิ่นถูกเจ็ดเดือน แต่ว่าเพิ่นก็ส่งงานเรื่อยๆข่อยก็เลยลองส่ง ลองส่งไปเรื่อยๆแหมพี่น้อง ลองส่งคือเขาเจ้าเบิ่ง จักสิได้หรือบ่ได้ดอก ของเพิ่นเจ็ดเดือนเพิ่นก็ปล่อย การสร้างรายได้เพิ่นก็สร้างได้แล้วเพิ่นก็เลยลงงาน ข่อยก็เลยว่า เออ เพิ่นได้เนาะ เพิ่นลงงานก็ลงงานคือเพิ่น เพียเพิ่นปล่อยการจำกัดแหมพี่น้อง สิเป็นปีแล้ว จักจั่งใด ไปเปิดช่องใหม่อยู่ เพียอั่นเพียเพิ่นบ่ให้แหม เพียเพิ่นบ่อั่นเปิดการมองเห็นให้แหมพี่น้อง เพียเพิ่นจำกัดของข่อยไปตลอดเนาะ ข่อยเลยไปเปิดเฟซใหม่นำ เล่นเฟซใหม่ไปนำ เฟซเก่าข่อยก็ลง เฟซใหม่ข่อยก็ลงพี่น้อง จักจั่งใดข้อยก็ลงไปเรื่อยๆก่อนเผื่อมันได้คือเพิ่นเผื่อมันผ่าน แต่ของเพิ่นเพิ่นเขายังอั่นยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อเพิ่นยกเลิกของข้อยแหน่ ข้อยก็ว่าข้อยอั่นเฮ็ดดีอยู่เดะมันหั้งเป็น เอาหลานสาว หลานน้อยน่ะเต้นพี่น้อง เอาหลานน้อยเต้น นุ่งผ้าถุงก็อั่นหัวยางยืดอยู่ดอก มันจั่งใดจั่งหลุดลงมาอยู่แอวแหมพี่น้อง อยู่ลงมาอยู่แอวเพิ่นก็เลยว่าข้อยอนาจารเด็กน้อย จำกัดข้อยมาแต่พู้นหรือว่าคำคำนี้มันรุนแรงบ่พี่น้องเพิ่นเลยบ่เปิดให้ข้อย ข้อยบ่ได้ตั้งใจเนาะ ข้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิอั่นจำกัด แต่ว่าก็ไล่ลบออกหมดแล้ว เพิ่นก็บ่ปล่อยลบออกหมดแล้วเดะพี่น้อง เพิ่นก็ลบออกให้นำ จักยามใดเพิ่นสิปล่อยเนาะพี่น้อง อะคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเด้อพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ทักทายค่ะ ตอนบ่ายพี่น้อง